สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆ สู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยา ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 ในเขต 29 จังหวัดนี้มีเงื่อนไขอะไรยังไงนะครับ และจะได้เงินวันไหน คลิปก่อนๆเราเล่าให้ฟังอย่างละเอียดไประดับหนึ่งแล้วนะครับ คือคลิปก่อนเนี่ยพูดถึงการจ่ายเงินประกันสังคมมาตรา 39 40 โอนวันไหนอะไรยังไง แล้วก็ 13 จังหวัดแรกมีชื่อจังหวัดอะไรบ้าง 16 จังหวัดหลังมีชื่อ จังหวัดอะไรบ้าง ก็เล่าให้ฟังอย่างชัดเจนแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาบอกว่า มีเงื่อนไขอะไรในการจ่ายเงิน นะครับม.39 นะครับ จะได้เงิน 13 จังหวัดแรกนะครับ คลิปก่อนเราบอกชื่อจังหวัดชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจังหวัดใดบ้าง 13 จังหวัดแรกได้เงิน 23 สิงหา 2564 นะครับ 13 จังหวัดแรกได้เงิน 23 สิงหา 2564 ส่วน 16 จังหวัดหลังที่ประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวทีหลัง ได้เงินวันที่ 27 สิงหาคม 2564 13 จังหวัดแรกได้เยียวยา 2 เดือน โดยวันที่ 23 สิงหาคมนี้ได้ 1 เดือนไปก่อน 5,000 ส่วน 5,000 หลังเดือนที่ 2 นั้น จะมีการประกาศวันโอนอีกครั้งนะครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ผูกเลขที่บัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขการจ่าย เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขที่บัญชี กับเลข 13 หลักประชาชนเท่านั้น อันที่1นะครับ อันที่2เงื่อนไขการจ่ายประกันสังคมมาตรา 39 คือใครที่สมัครประกันสังคมมาตรา 39 ในเขต 29 จังหวัดจะเป็นผู้ได้เงินนะครับ เขายึดจังหวัดที่สมัคร นะครับ จะเป็นผู้ได้เงิน และก็เงื่อนไขอื่นๆ เช่น ขาดส่งมาเท่าไหร่ถึงจะได้ นะครับ หลักเกณฑ์ของประกันสังคมมาตรา 39 ก็คือ ถ้าท่านขาดส่งติดต่อกัน 3 เดือน ถือว่าท่านไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับ ขาดส่งเงินสมทบประกันสังคมติดต่อกัน 3 เดือน ถือว่าไม่มีสิทธิ์ ประเด็นที่ 1 กรณีไม่จ่ายต่อกันเลย 3 เดือนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าขาดคุณสมบัติในการประกันตนมาตรา 39 นะครับ ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ถ้าดู 12 เดือนย้อนหลัง ท่านมีเดือนจ่ายบ้างมีเดือนไม่จ่าย แต่ว่าถ้าดู 12 เดือนย้อนหลัง จ่ายไม่ถึง 9 เดือน คือบางเดือนก็จ่ายบางเดือนก็ไม่จ่าย แต่นับ 12 เดือนย้อนหลังแล้วนี่ นับเดือนที่จ่ายเนี่ยถ้าไม่ถึง 9 เดือนไม่เกิน 9 เดือนนี่ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นี่คือหลักเกณฑ์ของเขานะครับจ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์อย่างเดียวพร้อมเพย์เลขบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ จ่ายสำหรับผู้สมัครมาตรา 39 ในเขต 29 จังหวัดเท่านั้นนะครับม.39 จะเป็นแบบนี้และก็เงื่อนไขการจ่ายถ้าท่านไม่ส่งประกันสังคมติดต่อกัน 3 เดือน ไม่ส่งต่อกัน 3 เดือนเลยนี่ถือว่าสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ท่านจะไปสมัครใหม่ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่ก็คือ ต้องไปสมัครมาตรา 40 และไป ขอยกเลิกมาตรา 39 นะครับ สำหรับคลิปนี้ นำเสนอมาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ